ผมว่าเป็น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 ไอ้ปรับรถสิบล้อวะผมผมเคยเบิ่งอยู่สิบล้อ
หยังวะ
สิบล้อว่าแม่นหรอปรับรถสิบล้อ
บอ ตับแต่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 
แต่สามชาแต่สามชา
อ๋อไอ้เนี่ย แต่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 
โอ้ยผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นไอ้แต่ธรรมดาเด้ที่เราเฮ็ดอ่ะแต่แต่ง
แต่ยัง แต่แต่ง
โคตรโป แล้วบอกด้วยนะคำสุดท้าย
ครับ
คำ
โดนลิขสิทธิ์นะโพสโพโดนลิขสิทธิ์นะ คลิปนี้ติดติดเหลืองเลยนะติดเหลืองเลยนะ ถ้าไม่ลบออกติดแดงเลยนะไล่ออกนะ เราใช้ไม่ดูเลยโพสโพ อ่ะอ๋อ
โคตรเท
ออกออกออกเสียงมาถึกออกเสียงมาถึก
่
มาบอกของขอยให้หยังโพด
อ้าว
ลบอยู่
โพด
อ้าว
ลบอยู่
โอ้ โคตรเท่
เฮ้ยโดนนะโดนนะโคเทโดนนะติดลิขสิทธิ์นะ
หยังวะ
สติ๊กเกอร์สามเอ็นแท้จากญี่ปุ่นนะ
คือ ต้องเอามาดู
นะ นะ
ต้องเอามาดู
ต้องเชิบเชิบตัดเลยตัด
เอาไอ้รัก มันต้องทำ
เบิ้งนี่ล่ะ ว่าอย่าคล้องเนี่ยไปกินตั้งแต่แดกเราอยู่แต่ในพงในผับก็เพราะอยากเขาเขาไปบ่ได้ในพงในผับตากูไล่
สายยังสายยังเจ้าเนี่ย
อะ
สายยังคือบ่เขาได้เพาะ
สายมุดดูเกลู
บ่มีดอกเขามีแต่สายมู
อ๋อสายมุด
เขาเจ้าจีดูแลเจ้าของเองดอกบ่ต้องมาเป็นห่วงเป็นใยหมู่
กูเลยเป็นห่วงกู
พวกเพื่อนฝูงมานั่นดอก
บอทานมันสีม่วงกู
แต่แต่แต่ประธานห่างสายอันนี้เด้
เติม
สายมูเตลู
อ่ะ
ไปไปไปโอ้ย
บอมูกูกะ
เดี๋ยวก็พอแล้วก็ยากอีกละโอ้
บ่ยากดอกกับมูกูมันอยู่ใน
เมื่อนั้นก็ดีคากันเที่ยงนึงแล้วหนี้นี่ไปไป
บ่เป็นหยังดอกกับมูมันอยู่ในไงมันสนุกไปกูก็ต้องดูแลเมียมัน
ขันว่าเมียเฮียต่ำเจ้าก็ ดูแล
อันนั้นกับน้อง
เมียบักเอิญเจ้าก็ดูแล
อันนั้นกับน้อง
เจ้าเจ้าบ่ดูแลแม่บักเอิญย้อนหยังเอาทุกมือเนี่ยเอาเจ้าบ่ดูแลเมียมันเลยตอนนี้ย้อนหยังเอา
ซอเออีก
กูบ่ดูเลยมันเกลียดไอ้กูกูเลยบ่อยากดูแล
เจ้าอยากเป็นอีกวะเนี่ย
อันนึงกูบ่เป็นหยังดอก เห็นนะ
เจ้าอยากเป็นอีกวะ
เออนี่กับนี่นะแต่ว่า
เดี๋ยวก็ได้เป็นอีกบัดนี้
นะ กูก็ต้องดูแลมึง
เดี๋ยวเจ้า
มาแล้ว
คอยบอกเลยตัว
เฮ็ดเชื่อแล้วบ่ข้าเนี่ย
ก็เพื่อนเขาไปสนุกข้างใน
นี่มาโอ้ ย่างนี้ให้เป็นมันอยู่ใกล้เขาตลอดมึงย่างนี้เป็น
ก็ยังเตือนอยู่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าอย่าอย่าอย่า
เออมันหลายเท่าแล้วเอาคนดีกว่าแต่มึงเอาคนยังสี่กว่ามันรับบ่ได้ เบิ่งหน้าตามันดู
ของผมก็ถือกันเฮียแบบนี้ละ
เอา
เอาเลยเฮียเอาเลย
ก็มึงนะมึงเป็นคนบอกให้กูทายเองอ่ะ
เออ
รู้ละ มือเดียวกับเมียคอย
บางทีคือกันกูทายเองมีมึงน่ะมึงก็เครียดเลยกู
มือเดียวกับเมีย
กูผิดตรงไหนกูผิดตรงไหนกูดูแลเมียมึง
ยังอีก
มันผิดมองหน้าตามึงแหละมึงตัวโพดถ้าหน้าตามึงดีกูให้ไปเลย
กูผิด หน้าตากูบ่ดีหม่องใดมึงบอกมาเลย
คือจังสนตีนลิงนี่
สดตีนลิง
เออ
หน้ากูนี่นะ
เออ
มันเป็นในสนจีลิง
เอากันดีได้สนตีนลิงนี่ครับเอาแง่งขี้เข้าไปนี่ว่าตีนลิง
เพื่อนเพื่อนต้องเข้าใจเพราะว่า กูก็เป็นห่วงกูเป็นเป็นห่วงเมียน้องเป็นห่วงเมียเพื่อน
ผมก็ถือจังสี่ละเฮียนี่ล่าสุดนี่เอาเมียมือไปเบิ้งหมอลำก่อนกอดเมียข่อยมาเตะตะกอกก็ต้นแก้วกับเมียข่อย
อันนี้ เอากับ กับมึงบ่ว่างมึงไปถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่กูผิดหม่องไหนกูผิดหม่องไหน
มือนี่เอาเอาเมียเฮียเยอะ
กูผิดหม่องไหน
มือนี่มือนี่มันกินมันกินมันกินยืนใกล้เตะเลย
ฮะเอาบ่
ผมเห็นกับตาเลย
เออป้อนฮอตป้อนฮอตปลาหมึกกันนี่นี่นี่
เมีย ผมไม่ได้ใส่ใหญ่เลยนี่เห็น
อันนี้กับมูกูเนี่ยครับบ่บ่เห็นเป็นอย่างเลยก็บ่มีอย่างเลย
แบบนี้เลยเฮีย
บ่เคยมีปัญหาอย่างเลย
เออมันก็ก็โดยนั่นเตก
ฮะ
ก็โดยนั่นเตกกินบาทาโดยนั่นเตก
เออแตกอะแตก
เออ
แตกในฮะเอามามัน
ก็โดยยังห้าโตนี่นะ
มาหรอก
กลางนี่นะ
ขนาดกูเห็นแล้วกระเทยมันยังเอา
เอาก็เอาแล้วเนาะ
เออปัญหาอย่างมันยิงคนงาม
เอา ผมก็ว่าอยู่ที่นึกว่าเห็นเห็น
มันเมาน่ะกระเทยหัวเกรียนๆมันยังสีด่าเขา
เห็น เห็นแต่ซุ่มซุ่ม สายพังสายพังสายหยังนี่
จักบ่รู้กันว่ามันสีด่าเขา
อันนี้สายดัก
บางเทื่อเขาอาจจะสีด่างมันก็ได้บางทีน่ะ
เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
กูเห็นหยังกับเพชรไปเบิดกูเป็นห่วง
เปิดทุกขี่บังด้วย
ฮะ มันอันนั้นนะมันโบโบไปหน่อย พิษพิษไปเบิดเลยเฮ็ดหยังกับบ่ได้อะกะเพื่อนเมาเขาไปเต้นอยู่วงใน
เออ
อ่ะละเมียเพื่อนนั่งกินหมูกระทะอยู่นี่กูผิดหมองไหนกูกับซอยคีบให้กูเป็นห่วงกูยันบ่อิ่มเมียมึงก็คือกันกูกะซอยนั่นซอยนี่กูผิดหมองไหนเมียมึงก็คือกัน
มึงยังโมโหตัวอีกว่ามึงผิดมองใด
กูผิดหมองไหน
เออตะกี้ด
มึง
บอลรู้ละ
จานไปหน่อยเองโอ้ยเออ
อ๋อเนี่ยเนี่ยแสดงมงเตย
บังละเสนียงเนาะบ่ต้องคอย
อ่ะลาดพร้าวใกล้ๆกันคลองเตย
เออ เจ็ดเอ้ยเจ็ดนี่แสดงมังเตยเตย
อันนั้นเอ่ยคลูนกับมันสรูน
เออ
เจ็ดเอ้ยเจ็ดเอ้ยเจ็ด
มาจัดเอ่ยเจิดอันนั้นเอ่ยคลูนกับมันสรูนเจิบเจิบ
ยังยังยังมวนเสยยังมวนเสย
หัวดิไปเลยทุกเจ้าไปเลยไปเลย
เพื่อนเพื่อนต้องเข้าใจ
พอละพอละเฮียพอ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 ละหลายเทื่อละเจ้านี่
เออไป ไปกลับบ้านไปไปกลับบ้าน
นั่นเอาเมียมูอีกแล้วเมียทางเดียวนั่น
เอา
เฮ้ย
จับเห็นยังเหรอ
ผิดคนผิดคน
ฮะ
เอาคุณครับเอาคุณครับเอา
เออ
ตายแล้วเนาะ
บอสฝากว่า เขาไม่ได้ทายสูบยากูสูบยากับทายนะ ไม่ดูเลยกูสูบยามึงยังถ่ายเลยเนี่ยโอ้ เออตัดตัวไปแล้ว
บรรยากาศนะคะบรรยากาศ
หยุดยาเสร็จนะ
นี่อยู่ที่มังกรมังกร คาเฟ่นะคะ
โอ้โดนเลยเหรอ
ที่เต็นท์รถมังกรนะคะ ก็มีทีมงานนะคะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อนะคะ ว่าจะไปทางไหนต่อนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ไม่ลงไอ้ป้างนะถ้าเล่นน่ะ ยิ่งมีอะไรอีก
ไกลเกิน
เออได้วะ
เนี่ยหนูลืมไว้
ขยี้เลยขยี้พองขยี้ยังไง
บอกยศขยี้บอกเอิญได้เดี๋ยวมึงเอิญเห็นคลิปนี้
หนูลืมไว้อยู่
ขยี้เลยแหละ
ขยี้อ๋อแต่กูประกาศทายกับเมียมันหรอก
ได้
ไม่ได้เอามาด้วยบ่ ไม่ได้เอามา
หนูลืม
แล้วนี่อะไร
อันนี้มันเป็น
ไม่ไม่
เป็นตัวปรับแสงไฟ
อ๋อให้ขาว
ตัวนี้ตัวปิดตัวนี้ทำให้ไฟสว่างไฟ หนูลืมเอามาแต่คนอยู่บ้าน
ชาร์จแบตยังไงอ่ะ
ก็ชาร์จชาร์จแบต